ອ່ະ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ เอฟ ซี เบิดທຸກຜູ້ທຸກຄົນ
แซ่บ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 
ແກງຫວາຍອີກເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນແຊບແຮງກໍເລີຍແກງອີກ ມາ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 ກິນນຳກັນ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ອືມ ຈັບໄປທາງນັ້ນກໍໄດ້ພັກ
เขาก็กินแค่มันมันปังเขากินจะได้
ອືມ ນີ້ໄດ້ລະ
สบายดีสบายดีพี่น้อง มามากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อบ่เฮาบ่กินข้าวแล้วอิ่มกินข้าวจีแม่ประสันอยู่ดีมีแห้งพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้กินข้าวจีแม่ว่าสันเอามาสองอันพวกก็เอาตัวสด
ອືມ ກ້ອຍ ຊີ້ນ
<laughs> เอาข้าวจีเราตั้งกลางอืมแซ่บอยู่เพิ่นเอาเฮ็ดแซ่บเลยเอาเฮ็ดหมูแดงเป็นเนาะ
ອືມ
เหนียวด่ะ
ອືມ ແຊບເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
คำบักใหญ่ของเขาเลย
ອືມ
เจ๊ออกมาหลายใส่เจ๊นะกินใส่ผักเนาะเดี๋ยวกินข้าวนำเพิ่นกินข้าวจี่เอาเรื่องอันข้าวจี่ไปใจเอกเนาะยกกุนกินเข้าไปหนาวไหมเริ่มหนาวพัก Khamphai
ອືມ
พอหน่อยนะเป็นเจียวแตง เนี่ยอัพต่อไปไว้ตู้เย็น
พบยังไม่ก็เวอร์
ก็เห็นแห้งเหนียวน่ะ
มันอ่อน
เป็นหยัง
กินมื้อเช้าก็เอามาป้าเมีย
กินเลย คมใบเลยว่ะใบแก่ไหมคม
อืม
ใบอ่อนไม่เป็นหอมป่อมจากยังในปากอืมกินยังแซ่บก็บ่ห้องเพิ่นนอนน่ะกินบ่อ้วอยู่เขาจะเฮ็ดอันเฮ็ดแหนมนะฉันต้องเฮ็ดก่อนมันสิโนสิลงบ่
คือสินั่นอยู่หนาวเลยเย็นเลยอยู่เนาะ
ระวังไปเบิ่นเช้าออกไปอื่นเช้าลมนี่สิ
เย็นแห้ง อืม
เย็นได้พี่น้องข้างนอกอากาศเย็นเย็น เดินคือชโนซึ่งอีกบ่จักดูว่าไอ
อืม
ยันเป็นไออยู่เพราะมันฝนตกเมื่อวาน นกก็ยังนะแต่นั้น
อืม
ไก่ก็ยัง
ไก่ยังสามตัว
มันส่งโซกันสิ
อยากต้องงอกเนี้ย
ยังนั้นไม่ได้ต้มสมนะกิน มีคิงมาละ ต้มถั่ว
มีบ่มันจังหวะไม่บ่
เจ็บหัวบายเดียว
กินน้ำขิง
เป็นยังเจ็บปวดแขวเนี่ยวะ
สินอนได้กิน น้ำขิง
มาแล้วค่ะ ว่าสิชื่อไข่เพราะว่าบ่มีไข่
อืม ไข่ขาดตลาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง คนกินหลายกว่าล่ะ
อ๋อมันแพง
อืม
มันแพงเขาบอกเขามาขาย อิหยังก็แพง อิหยังก็แพงอิหยังก็แพงก็ได้บ่ เขาบ่เอาเครื่องมาขาย มีกาบ่ได้มีแนวกินแน่พี่น้อง ขาดเด้อ ของขาดตลาดหลายๆของมันแพงเขาบอกเขามาขาย ประชาชนก็เขาสิบ่ซื้อแน่เนาะ เฮ้ย มึงซื้อเครื่องน้อยเดียวนะเบิดเป็นร้อยเบิ่งอันทีละ
อืม ครับ แกงหวายแนวหมัก
ล้างมือก่อนพี่น้อง
นี่พากันเมียนตาราง คลีนตาราง พักวันเสาร์พ่อแม่พี่น้อง <coughs> บ่พักวันเสาร์ก็บ่มีเวลาเฮ็ด อืมครับ
พอแล้วเต้ สบายดีเป็น
อ่าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอขอบมกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคน อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยไปทางใดก็เอาบ๊ายบาย